วันนี้ก็วันที่ 3 แล้วครับ
เอา
ปอปลาพาเลาะครับ ผมเอากิโล
2 ครับ 2 โล
เพียงเอากิโล 2 โอเค
ไปแล้ว ลุย บ๊ายบาย
ไป ไปเลย วันนี้วันที่ 3 แล้วครับ ไปแล้ว วอร์มแล้ว เหลือ 2 เหลือ 2 แมวกิโล 3 ไปเลยไป ช่วงนี้หลังจากสถานการณ์โควิดนะครับ ให้ออกกำลังกายนะครับ นี่ก็พาครอบครัวมาออกกำลังกายนะครับ แนะนำเชิญชวนให้เพื่อนๆครับ พี่ๆครับ ออกกำลังกายกัน ไอ้ขี้เกียจเอากิโล เอากิโล เออ ไม่ถึง ไม่ถึงแล้ว เนี่ยครับ บึกบึน บึกบึน แต่ขี้เกียจ ขี้เกียจ ไปแล้ว ไม่เห็นเพื่อนไม่เอาเลย ไป ครับ กลุ่มแรกก็มาแล้วนะครับ ให้วอร์มครับ วอร์มยางก่อน รอบแรกให้วอร์มยางก่อนนะครับ เอาแบบคลายเส้นก่อนนะครับ ให้วอร์มก่อน ให้วอร์มกันทุกคนก่อนครับ วันนี้ผมบ่วิ่งครับ ไปเฮ็ดงานมา เพิ่งได้กินข้าว ข้าวเที่ยงบ่ได้กินครับ เฮ็ดงานมาเร่งงานให้เขา มาแล้วครับ กลุ่มแรกครับ
2 โลครับ 2 โล
กลุ่มแรกมาแล้วครับ นนท์เอากี่โล 2
กลุ่มแรก กลุ่มแรก
ไปเลย วิ่งเลยทีนี้ เอาครับ ไอ้เสื้อเหลือง ไอ้เสื้อเหลืองไม่วิ่งแล้ว ไอ้เสื้อเหลืองระเหยแล้วครับ เสื้อเหลืองระเหยแล้ว โอ้ จับตามองเสื้อเหลืองดีๆแล้วครับ น็อกรอบแน่นอน <laughs> ไปแล้วครับ ไปแล้ว กะสิถ่ายให้เบิ่งสิเรื่อยๆครับพาลูกพาหลานมาออกกำลังกายครับ มาออกกำลังกายอยู่ ที่ว่างๆบ่มีโควิดแท้แน่นอนครับ ก็เชิญชวนให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนครับหันมาออกกำลังกายครับเพื่อสุขภาพเด้อครับเด้อ จะได้แข็งแรง ต้านโควิดครับ ได้แข็งแรงโรคภัยจะบ่ได้มีครับ ครับผม ก็ พาน้องมาลดหุ่นนะครับลดหุ่นผมว่านี่จาก101กิโลเหลือ99ลงไปแล้วครับ ให้เหลือหลักสิบครับให้เหลือหลักสิบ จากหลักร้อยเหลือหลักสิบแล้วครับ ภายใน2 มื้อครับ มาแล้วครับรอบแรก รอบแรกมาแล้ว ก็คอยให้กำลังใจน้องมันนะครับมันตัว พูดง่ายว่าตัวอ้วนนะครับแบบนี้ครับ ก็ตั้งใจลดนะครับเต็มที่ครับ ตั้งใจลดเต็มที่ครับ บอกมาอยู่น้ำบอกผมว่า พี่อยากลดน้ำหนักว่าซั่นอยากผอมอยากจ่อยผมก็จับอัดจังซี่เลยเด้ครับ <laughs> จับจูดเลยมือแรกมาเนี่ยโอ้โห <laughs> เกือบตายครับ <laughs> ครับผม มาแล้วครับมาแล้วกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองครับ มาแล้วครับมาแล้ว กลุ่มที่สองครับ
เมื่อกี้กลุ่มแรกตอนนี้กลุ่มสามแล้วนะ
กลุ่มสามมา
โดนเบียด
โดนเบียด ภูมิไปไหนถึงไหนถึงเสาไฟฟ้า ต้นสุดท้ายใช่ไหมโอเคโอเค เอาแล้วไอ้เปรมมาแล้วครับ <laughs> รอบที่สามมาแล้วครับเอาแล้วมันเริ่มเดือดแล้ว <laughs> 2 โลนี่ต้อง6 รอบนะครับ2 โล6 รอบนะครับ2 โล6 รอบ2 โล6 รอบ สูวะ เป็นยังไงระบบการหายใจเป็นไง ดีกว่าเก่าว่าเปรม มาแล้วครับ6 รอบครับ เดี๋ยวถ้าอีหยังจะมีคอนเทนต์ดีๆ เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งครับ เอาเด็กน้อย เด็กน้อยอยู่ในหอ พี่ๆ น้องๆ ชวนมาออกกำลังกายครับ ดีกว่าจะให้เล่นอยู่ในหอแบบนี้ครับ บ่มีอีหยังเล่น แต่พากันนั่งเล่นแต่เกมครับ ก็เลยพากันมาออกกำลังกายครับ เสื้อเหลืองมาแล้วเว้ย เสื้อเหลือง เอาแล้วเว้ย มันมาแล้วเว้ย เอา เขาไม่ให้เดิน เขาวิ่งดิ เอาแล้ว ดูรองเท้าครับ ดูรองเท้าครับ เอ้ย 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 มาอีกแล้วกลุ่มหนึ่งครับ บักเสือเกิบขาด ไหน ไหนดูดิ โอ้โห ไหนเอาไป โอ้ โอ้ วิ่งเกือบขาด โอ้ วิ่งจนเกือบขาดครับ โอ้ย กำลังใจน้องนะครับ สวัสดีครับ ผู้ใดที่เป็น FC ผู้ใดที่ติดตามกัน ให้เป็นกำลังใจน้องด้วยนะครับ พักกินน้ำแล้วครับ อีกสามรอบใช่ไหมผม <laughs> ไปขาดแล้ว เดี๋ยวค่อยเอาไปปะ ค่อยเอาไปปะ เอาไปปะเก่าอยู่บ้าน มีอยู่ ย่างต่อปะ ย่างต่อ ย่างต่อ ย่างให้คอมันเดี๋ยวนี้ คอมันหายเหนื่อย เริ่มอยู่แล้วครับ เริ่มอยู่แล้ว เริ่มอยู่แล้ว <laughs> เอาติล่ะคนสวย ฟ้าวๆ มันสิได้ลดเร็วๆ เร็วติล่ะ เอ้ย ดูครับ สิลดแต่ละมื้อยัง เอ้ย โอ้ครับ คลิปแรก คลิปแรก <laughs> สู้ๆ นะ ไอ้เสื้อเหลืองเนี่ย ไอ้เสื้อเหลืองเนี่ยมันเห็นมันเดินอยู่เรื่อยนะเนี่ย ทรงผมก็ไม่เหมือนเพื่อนเลย โอ้โห อะไรวะ
มันวน จะครึ่งโล
เท่าไหร่
จะครึ่งโลแล้วก็นับอัน
ไปรอบสุดท้ายแล้ว ไปเร็ว วิ่ง ให้มันวิ่งดิ ว้าย เริ่มเหนื่อยเริ่มอืดแล้วนะครับ <laughs> รอบสุดท้ายแล้ว2 โลแค่2 โลแล้วเอาแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้วภูมิมาแล้วเว้ย ภูมิมาแล้วเว้ย เออจบ เดินเดินเบาเดินเบา จบแล้วใช่ไหม เหลือกลุ่มที่สองกลุ่มที่สอง อ๋อ อูดกลุ่มที่สอง พอยัง ได้เหรอ <laughs> ไปแล้วครับ <laughs> โดนกี่รอบวะ อีกรอบหนึ่งใช่ไหม โอเค หายแล้ว หายหมดเลยครับทีนี้ มันไปอู้ <laughs> มันไปอู้กันที่ไหนแล้วครับเอาแล้วมันไปอู้แล้วครับมันอู้แล้ว ดูมันจะโผล่มาไหม มันจะโผล่มา มาแล้วครับ โผล่มาครับ เอาละ เป๊ก speed ดิเป๊ก speed เร็วๆ เร็วดิสองคนเนี่ย เอาละ
3.21
อ่า ไอ้เสื้อเหลืองบอก4 โล เชื่อมันดีไหมอ่ะ
เฮ้ยเชื่อมันได้แล้ว ประมาณ3 โล
โอ้ดูสภาพแต่ละคนนะ
3 โลครับประมาณ3 โล 3แล้วมั้ง 3 โล 3 โลครึ่ง
เดี๋ยวตอนคืนมันจะบ่นในเสื้อเหลืองเนี่ย ตอนคืนจะบ่นไหมปัน
โอ้โหเพื่อนไอ้บอลถ่ายเบื้องหลังมาด้วยนะ
ไม่เชื่อแน่นอน อันนี้ครับอันนี้ของเราครับ แมท
ไม่เห็นเจนนานแล้วครับ
แบตของเรานะครับโอ้โหรองเท้าไปก่อนนะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไหนมา
โอ้โห
ได้หลายลูก
ครับสำหรับคลิปนี้เราก็วิ่งมาประมาณโล 2-3 โลนะครับสำหรับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายปอปลา
อ่ะ วันนี้กิโล เท่าไหร่อ่ะ
3.67
นี่วัดผลครับ เหนื่อยไหม ความตั้งใจครับเป็นหนึ่งครับ ใจได้กายได้ ใจได้กายได้ สำเร็จมีความสำเร็จเสมอครับ ดูหุ่นนางดูหุ่นนาง
แม่
ยี่ แต่นี่ดูรองเท้ามันดิ เดี๋ยวดูใหม่ดิเอ็ม ดูใหม่ดิ อ้าวดีดี
โอ้โห
ไอ แต่ละคนก็มาถึงที่แล้วนะครับซื้อน้ำสปอนเซอร์กินนะครับคนละขวดเอาครับต่อไปนี้คือการชั่งนะครับ
ช่างน้ำหนัก
ชั่งน้ำหนัก สุขภาพดีต้องมีตาชั่งเอาครับขึ้น ปันนะครับขึ้นก่อนนะครับเอาครับดูเท่าไหร่
เงยหน้าขึ้น
เท่าไหร่ปัน 54.13 ครับ วันนี้เท่าไหร่ครับเยี่ยม
โลนี้4 โลตามผมแล้ว
เย่เอาภูมิครับภูมิเท่าไหร่
ทำให้เป็นศูนย์ก่อนพี่
เออแต่เห็นเป็นศูนย์ตอนพูดก่อน
อ่ะไม่เลย
เอาภูมิเท่าไหร่ ออกปัน
ไม่เท่าเดิมเลย
เท่าไหร่
58.38 ครับ
ดูไว้นะครับวันนี้นะครับ 58.38 เท่านี้ก็พอดีแล้วแหละเอาละ
พอดีเป้ผมเลย
เอาครับเหลือนนท์ครับ นนท์ตั้งแต่ก่อนเท่าไหร่นะ45ครับเอานนท์ครับขึ้นครับ
ไม้ตะเกียบ
นนท์ขึ้นไล่ขึ้นทีละคนแล้วนะครับเอาละครับ
เฮ้ยทำไมเพิ่มวะ เฮ้ยเพิ่มมาหนึ่ง
46
46.40 น่ะ 46.40 นะครับ
มาตรฐานปกติ
เท่านี้แหละมันต้องเพิ่มกล้ามเนื้ออีกไอ้นี่ต้องเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับสองคนนี้ต้องเพิ่มกล้ามเนื้อ ของไป นั่งพอดีครับ แล้ว ครับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ เท่าไหร่ ขึ้นแล้วครับเอาครับ
โอ้ลง3 ขีด
เท่าไหร่ครับ
ก่อนไป70
9.4 79
69.79ครับเอาครับจาก70จาก70ครับ โอเคครับโอเคเดี๋ยว
หมดแล้ว